<laughs> ลืมเปิดไมค์ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนลืมไปนะครับเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> แล้วก็ อุ๊ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร story ครับผม story story ฮะ story คืออะไร story จริงๆไคโตะ จำอะไรไม่ได้เลยครับผมไคโตะงงมากฮะแบบอยู่ดีก็มาอยู่กลางทะเลคนเดียว ได้ไงก็ไม่รู้ฮะงงมากเลยครับผม <laughs> แต่ที่รู้ก็คือตอนนั้นหิวฮะหิวมากเลยครับหาปลากินดีกว่าครับขี้เกียจคิดแล้วฮะเดี๋ยวอยู่ไปสักพักเดี๋ยวก็จำได้เองนะครับผม <laughs> คือแบบเมนูโปรดของผมก็คือกะเพราใช่ไหมกะเพราหมูกรอบแล้วก็ใส่พริกไปสักแบบ10 เม็ดไม่ถึง10 เม็ดหรอกแต่ก็คือใส่พริกไปเยอะๆครับแบบ แม่ค้าครับขอแบบเผ็ดๆเลยนะครับผมอยากได้อะไรที่มันเผ็ดๆเลยนะครับผม เรียน ญี่ปุ่น เดส สระมันตกนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่มีแบบไม้เอกวรรณยุกต์มันจะถัดไปแต่ญี่ปุ่นเดสนะครับผมคือ ผมแบบ ผมดูหนัง ดูอะไรล่ะดูอนิเมะติดตาม culture ของประเทศญี่ปุ่นมาเยอะเนาะแต่แบบว่า ผมพูดได้แค่ไม่กี่คำครับผมพูดได้ก็แค่คำว่า อาริกาโตะ แล้วก็คำว่า อาริกาโตะแล้วก็คำว่าอาริกาโตะครับผมครับผมนั่นแหละครับอาริกาโตะ แล้วก็ต่อไปครับผม เป็นฉลามที่น่ารักให้กับทุกคนนะครับผมไอ้ <laughs> แล้วพวกคุณเห็นอะไรปะ พวกคุณเห็นว่าทำไมรูปป๊าป๊ากับมาม่ามันเอียงๆใช่ไหมเฮ้ยทำไมรูปป๊าป๊ากับมาม่ามันเอียงๆหรือว่าผมจัดมันไม่ตรง นี่ผมมีของขวัญด้วยให้ม้าให้ป๊า แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ชึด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  นี่ ผมไปวาดรูปมา <laughs> เป็นคำขอบคุณนะครับผม เหมือนป่าเหมือนป่า <laughs> นี่ หมามาบางจาต่อไปก็คือป๊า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 ดีมป๊าป๊าดีม มา ชึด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  เออ เออมีแมวด้วยนะเห็นแมวปะ <laughs> แน่นอนครับเพื่อตอบแทน คำขอบคุณนะครับผม จัดไปฮะ มามีนัตโตะนะครับผม แอบ แล้วก็ อุ้ยแป๊บนึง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  <laughs> ตกใจ มันค้างอ่ะ <laughs> เกือบไม่ได้เห็นนะมีมิจิเมะละเปิดเอ้ย ชื่อ เอ๊ะเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเอ้ย คือมีจิมมี่ค่อนข้าง วาดตรงไปตรงมาครับผมแบบวาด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 แล้วก็เสร็จแล้ว อย่างสุดท้ายนะครับผมซูมหน้าซูมหน้าซูมหน้าชึบ ฟึบฟึบ กด เช็ดเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ ผมคือเชือครับ <laughs> สวัสดีครับผมคือเชือชื่อ kaito ครับผม <laughs> ต่อไปนะฮะต่อไป ทุกคนจะทำอะไรอ่ะทุกคนจะทำอะไร kaito ไม่ให้อภัยอ่ะเอาปลามาเดี๋ยวนี้นะเอาปลามาเดี๋ยวนี้ จะกินปลาแล้วหิวแล้วนะ แล้วก็ต่อไปครับผม ทุกคนจะไม่ให้ปลาเหรอไม่นะแล้ว kaito จะอยู่ยังไง kaito ไม่มีอะไรกินแล้ว แล้วก็ ชึบเฮ้ยกดผิดกดผิด เฮ้ยผม <laughs> กดผิดโอเคโอเคแล้วก็ต่อไปครับ ทุกคนจะไม่ให้ปลาจริงเหรอ ทุกคนจะไม่ให้ปลาจริงเหรอ kaito อยากกินปลาสกามยังไม่ได้ใส่ โอเคนะผมแต่ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมทุกคนต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะนับ3 2 1นะครับผมทุกคนพร้อมนะครับผม3 1อึด <laughs> อึด โอเคครับผม ต่อไปก็ผมบอกว่าผมร้องเพลงไม่ได้ใช่ปะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ร้องสักหน่อยใน live debut ไอ <laughs> ถึงผมจะร้องเพลงไม่เก่งแต่ไม่ได้แปลว่าผมร้องไม่ได้ ใช่ไหม เอาไหม ก็เข้าสู่ การร้องเพลงของ kaito นะครับผม
โอ้ทะเลแสนงาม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 ฟ้าสีครามสดใส สดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบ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  มีคนขัด เราอยู่ในทะเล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 หาดสวยงามเห็นปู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 ดูสิดูหมูปลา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 กุ้งหอยนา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 อยู่ในท้องทะเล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 เมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินมองเครื่องบินผ่านไป เข้ามาฮอดทันใด สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆ เป็นไงทุกคนร้องได้ปะ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเปลี่ยนยังไงวะ เฮ้ยแป๊บนึง โอเคเปลี่ยนอย่างนี้ ลืม ต้องจบด้วย แฮ่ ไปแล้ว ไม่ได้ลืมอะไรหรอกฮะมาเฉยๆ <laughs> ไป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 จริงๆแล้วไปจริงๆแล้วรอบนี้ไปจริงแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบาย